วันนี้ก็มาพบกับพวกเราช่องโอมนะ
มาอีก วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมารีวิวน้ำพริกทั้งหมด 10 รสชาติที่ซื้อมาจากเซเว่นค่ะทุกคน
เอาล่ะทุกคน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราไปกันเลย โอเคทุกคน
ทุกคน
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่า นี่ทุกคน เป็นน้ำพริกของรุ่งเจริญกุ้งสวรรค์นะทุกคน นี่ทุกคนมีข้าวสวย แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ ปลา แล้วก็ผักของคน เริ่มกันเลย
ครบเครื่องสุดๆ
นี่ทุกคนหน้าตา
นี่นะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้
โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน
เทเลยนะคะ
คน เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าทุกคน นี่นะทุกคน
เป็นเม็ด
นี่เดี๋ยวเทเพิ่มอีกทุกคน
อ่ะ
ดูรสชาติกัน ก็จะเป็นยังไง
โอ้
ทุกคนลองแบบเพียวๆก่อนเลยนะ
เอาแปะเพิ่มบ้างบึ๊บ
กลิ่นกุ้งมาเต็มเลยทุกคน
ใช่
หวานหวานนะ แล้วก็เผ็ดนิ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 ดเลยทุกคน อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก
สุด
ทุกคนเดี๋ยวเราลองมากินกับปลาเผากันเลยดีกว่า มา
นี่ค่ะ
เรามาลองเลย อร่อยมากทุกคน ปลาเผา โอเคทุกคน ไปรสชาติที่สองกันเลยดีกว่า ทุกคน น้ำพริกตาแดง โอ้ทุกคน ตาแดงเลยไหมล่ะ มาลองกันเลยเราลอง กินกับไข่ต้มกันดูนะรอบนี้ ขออนุญาตใช้มือนะคน
มา
คน
ขอสักนิดนึงนะคะ นี่ ปึ๊บ
คนดู
น่ากินไหมล่ะ
ว้าว โอเคเชียร์
ปึ๊บ อืม อันนี้จะหวานกว่าเนาะ
หวานทุกคน หวานอร่อย พูดเรื่องแค่นี้เลยทุกคนมันหวานหวาน
ขอกับข้าวหน่อย
เข้าเลยทุกคนเราลองดูนะ หวานอร่อยมากทุกคน
มันเหมือนน้ำจิ้มที่จิ้มกับลูกชิ้นเลยอะทุกคน
แต่ว่าจากคนละ feel นะแต่มันแบบอร่อยมาก ไม่เผ็ดนะ
ใช่
หวานหวานคือแบบ ปนเผ็ดปลาแรมปลาแรมเหมือนอันที่แล้วทุกคน หอมมาก
ป่ะ
ทุกคน ต่อไปกันเลยดีกว่าน้ำพริกนรกนะทุกคนมาดูกันว่ามันจะนรกของชื่อไหม
เอ๊
ไปกันเลย
อืม
แดงจ๋าเลยทุกคน ให้มาลองกันดู
อ่ะขอตักนะ
ปึ๊บ
ปึ๊บนี่
นี่ทุกคน กินกับไข่ต้มอีก
โรยเลย
ว้าว
ไง ฮึบ อืม
ยังไม่ค่อยได้รสนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองอีกคำหนึ่ง อันนี้ลองเพียวๆเลยทุกคน
เป็นไงบ้างคะ
ทุกคน มันเป็นรสชาติที่บอกไม่ค่อยถูกนะมันแบบ ไม่รู้จะบอกยังไงเลยมันเป็นรสชาติที่แบบ
เค็มๆเหมือนนิดๆเนาะ
เค็มๆ หวานแบบนิดๆเลยทุกคนแล้วก็เผ็ดนิดๆเหมือนกันแต่มันจะออกไปทางเค็มมากกว่านะทุกคน
อืม
ถ้าใครที่ชอบแบบ กิน เค็มอย่างเงี้ยทุกคนโดนเลยทุกคนใครชอบกินเค็มอ่ะได้เลย
ใช่
แล้วเรามาคลุกข้าวกินนะ
โอ้ย
ทุกคน เห็นไหมนี่ อร่อยมากแปลงนะทุกคน
อืม อืม
ทุกคน สุดยอดทุกคน แตงกวาหวานๆเค็มๆโอเคทุกคน ต่อไป นี่ก็จะเป็นน้ำพริกปลาย่างนะทุกคน ให้ชื่อน้ำพริกทุกคนแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันจะกินอะไร มาลองกันเลยดีกว่า
ว้าว
ว้าว
มา
โอเคทุกคน เรามาลอง
ปึ๊บตักปลาแบบจุกๆไปเลย
นี่ทุกคน นี่นะแบบจุกๆเลยนะอันเนี้ยนะเตรียมแตงกวานะทุกคน
นี่อ่ะมา
รสชาติก็ จะมีแบบมันจะเป็นมีเนื้อปลาด้วยทุกคน มันจะหนึบๆเนื้อปลา แล้วก็เค็มๆหวานๆทุกคน แต่แบบน้ำพริกมันหนึบมากเนื้อปลาแบบเต็มมาก อร่อยมากทุกคน ลองอีก คำทุกคน ทุกคน
ขอห่อผักหน่อยนะคะ
คันหัวเลยทุกคน
นี่ทุกคน
สุดยอดทุกคน
อืม
โอเคทุกคน ต่อไป น้ำพริกนรกปลาร้าทุกคน ลองกัน นี่ เดี๋ยวมาลองกินนะไข่ต้มกันดีกว่า ว้าว
โรยเลยค่ะ
เยอะมาก คนจุก
อืม อืม เป็นไงบ้างคะ
หวังแรกคือตามชื่อทุกคนกลิ่นปลาร้ามันตีขึ้นเลย
อืม
กลิ่นปลาร้าแบบตีขึ้นเลยทุกคนนัวๆเลยแล้วก็เค็มๆนิดนึง ไม่เผ็ดนะทุกคน
ออกแนวเค็มๆมากกว่าเนาะ
เค็มๆกลิ่นปลาร้าทุกคน
อืม อร่อยอันนี้
อร่อยมาก
เยี่ยม
เรากินกับข้าวดูนะดูข้าวเลย
อืม
นุ่มมากทุกคน
อืม เป็นไงบ้างคะ
นัว มากกลิ่นปลาร้า อร่อยมาก ผมขอลองกินกับปลาหน่อยนะทุกคน
ใช่ อือ โอ้
อู้ มาเป็นก้อนเลยรู้ไหม
อืม
ดู อืม
สับหลายเลยไหม
อร่อยมาก อืม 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 อ่ะเดี๋ยวลองกินกับแป้ง อืม อ่ะ
โอ้ มา
อืม
อืม นัวนัว
มา อืม สุดยอดต่อไปทุกคน นี่ น้ำพริกนรกสมุนไพรทุกคนก็หอมสมุนไพรแน่ๆมาลองดู
ใคร
คน ว้าวโอเคมาลองกันเลย ขอเปิดจากไข่ต้มกันนะทุกคน ว้าว คน
บัง
มาลองกัน ทุกคน สมุนไพรจริงๆกินเข้าไปคำแรกก็คือแบบกลิ่นสมุนไพรตีขึ้นจมูกเลยทุกคนแล้วก็ตัวน้ำพริกก็จะออกเค็มๆแล้วก็
อืม
ปนเผ็ดเผ็ดก็คือจะแบบนิดๆนะทุกคนแบบใครกินเผ็ดใครกินเผ็ดไม่ได้ก็คือแบบ กินได้ทุกคนกลิ่นสมุนไพรตีขึ้นแล้วก็ติดเค็มนี้ทุกคนแบบ อร่อยมาก เป็นไง
รู้ว่าเค็มเค็มนำหอมสมุนไพร แต่แอบหวานอยู่
ใช่ทุกคน อร่อยมาก
อืม เมื่อกี้กลิ่นสมุนไพรตีเลยอะ
ใช่ทุกคนกลิ่นแบบสมุนไพรแบบมาเต็ม นี่ ดูกับปลาทุกคน ปึ๊บ อืม อืม อร่อย อืม อืม โอเคทุกคนเรามาลองกันอีกรสชาติเลย น้ำพริก ปลาดุกฟูทุกคน มีสีขาวๆด้วยอ่ะไม่รู้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวมาลองกันเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวมาลองกับไข่ต้มกันนะทุกคน อ่ะ
มา เราจะลองกินกับผักนะ มันเหมือนมีเหมือน ปลาดุกโรยข้างบนด้วยนะ
รสชาติก็ น่าจะเป็น รสชาติของเนื้อปลาดุกเลยทุกคน แล้วก็ มันก็จะติด เค็มออกเค็มทุกคนแต่ว่าความเค็มของมันคือ มันจะเป็นรสของปลาดุกทุกคน เผ็ดนิดๆทุกคน ไม่เผ็ดเยอะคนไม่กินเผ็ดก็กินได้นะ
อร่อยทุกคน
จุกๆทุกคน
นี่เอาคำเบิ่มเบิ่มไปเลย
คำโตๆเราค่อยตักนะ
เป็นไงบ้างคะ
นี่คือคำว่าอร่อยทุกคน อร่อยมากทุกคน ขอจะคำนะ ต่อไปก็เรียกว่า น้ำพริกปลาย่างแมงดาทุกคนผมยังไม่เคยกินแมงดานะเคยกินไหม
ยังไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรกของพวกเราทั้งคู่นะทุกคนลองดู ทุกคนตอนนี้เริ่มเหงื่อตกแล้ว
หลายตัวแล้วเริ่มเผ็ดแล้วทุกคน
แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดนะทุกคนแต่แบบเราแค่แบบว่ามาสะสมนะครับ
ใช่
ทุกคน สีคือแบบน่ากินมาก เรามาจิ้มกับแตงดีกว่าทุกคนลองดู กลิ่น แมงดาทุกคนผมว่าทุกคนก็เคยกิน ทุกคนอาจจะงงว่าแบบ รู้ได้ไงกลิ่นแมงดาอ๋อที่บ้านผมกินทุกคนแต่ผมไม่ได้กินหรอกไม่ได้กิน ก็น่าจะเป็นรสชาติของแมงดาทุกคนถ้าทุกคนเคยกินก็น่าจะรู้นะ ออกเค็มๆติดเค็มนิดนึงทุกคน
ลองจิ้มบ้าง ชึบ ลักษณะมันเหมือนเนี่ยแหละน้ำพริกกะปิ
ทุกคนขอเบอร์ เรากินกันเพลินๆ
กลิ่นมันแรงมาก กลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยเนาะ
นะ
โรยไข่ต้ม นี่
นี่นะ น้ำพริกนรกแมงดาทุกคน
แมงดาอีกแล้ว
ว้าว มาลองชิมกันดีกว่า กินไข่ต้มมาทุกคน
อันนี้กลิ่นเหมือน อีกตัวเลย
กลิ่นแมงดาชัดมาก
แต่ว่า อร่อยนะ
ทุกคน ขึ้นจมูกเลยทุกคน
ใครที่ชอบอ่ะ บอกเลยว่า รส
ถูกทุกคน สุดยอดผมคนไม่เคยกินกันแบบนี้
เพราะกลิ่นมันแบบชัดเป็นเอกลักษณ์มากทุกคน
ใช่ทุกคน ขึ้นจมูกเลย สุดยอดทุกคน นี่ คน น้ำพริกข่าทุกคนมาดูกัน
น้ำพริกข่า
ว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงและรสชาติมันเป็นยังไง กินกันก่อนนะทุกคน ก็น้ำพริกนะทุกคนไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเยอะ ว้าว เรามาลองกันดีกว่า ช้อนหนึ่ง ปั๊บ ทุกคนกินไข่ต้มดีกว่า ทุกคนแน่นๆ
อุ้ย
กินบอกรสชาติทุกคนกินเพลิน กินขามมันชัดมากทุกคน อร่อย
อันนี้ไม่เผ็ดนะทุกคน
โอ้โห ทุกคนก็ครบทั้ง10รสชาติทุกคน แต่ว่า พวกเราขอ หม่ำที่เหลือกันก่อนนะ ดู โอเคทุกคนเราก็ได้ลิ้มรสไปทั้งหมด10รสชาติแล้วทุกคน <coughs> ส่วนตัวผมนะทุกคนส่วนตัวผมอะชอบน้ำพริก ปลาย่างนะทุกคนมันจะแบบ น้ำพริกหนึบมันแบบเนื้อปลาเต็มมากทุกคนเค็มๆหวานๆเผ็ดนิดๆอร่อยมากทุกคน
ตัวเรานะคะก็ชอบ น้ำพริกนรกปลาร้าค่ะนี่มันนัวมันเค็มเผ็ดค่ะ อร่อยมาก
ได้ทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อตามกันนะทุกคน ขายอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะทุกคน นี่8 บาทเองทุกคนอันละ8 บาทถูกมาก
ถูกมาก
กินแบบคู่กับปลา กินคู่กับผักกินคู่กับข้าวไข่ต้มอร่อยมากทุกคน
จริง
หวังว่าคลิปนี้ที่พวกเราทำทุกคนจะชอบกันนะคะ โอเคทุกคน ก็ท้ายที่สุดแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะทุกคน แล้วก็ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์รสชาติน้ำพริกที่ทุกคนเคยกินนะทุกคนว่าทุกคนชอบอะไรชอบแบบเดียวกับพวกเราหรือเปล่า โอเคทุกคนวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนทุกคน โอมนะมาอ
มาอี
ี
ก บาย